ในส่วนของพระอาจารย์และก็ทีมงานชวนบวชนะครับจากธุดงคสถานแก่นตะวันจังหวัดขอนแก่น ได้มีการลงพื้นที่ตามสถานศึกษาต่างๆ แบบถึงตัวถึงใจถึงเป้ากันทีเดียว เพื่อเชิญชวนนะครับน้องๆเยาวชนคนเก่งและดี ให้มาเข้าสู่โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย อย่างเช่นบรรยากาศนะครับที่ในจังหวัดขอนแก่นมีการเชิญชวนหน้าเสาธงนะครับ เพื่อที่หลังจากทุกคนได้มีการเคารพธงชาตินะครับสวดมนต์แล้วน้องๆก็จะได้เข้าใจถึงโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย หลายๆคนนะครับก็ตั้งใจที่จะเชิญชวนบุคคลอันเป็นที่รักนะครับก็คือเพื่อนๆให้เข้าสู่โครงการด้วย โดยหลายคนนะครับเมื่อได้ฟังข้อมูลจากทางทีมงานแล้วก็ตัดสินใจกรอกใบสมัครอย่างคึกคักทีเดียว ส่วนคณะผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็คณาจารย์ ได้ตั้งใจนะครับจะสนับสนุนโครงการอย่างเต็มที่ มีการเข้าไปประชาสัมพันธ์นะครับภายในห้องเรียนด้วย อนุโมทนาบุญครับกับทางพระอาจารย์และทีมงาน ที่ได้เชิญชวนน้องๆเข้าสู่โครงการดีๆเช่นนี้นั่นเองครับ